สวัสดีค่ะ เห็นคนอื่นทำก็อยากทำบ้างนะคะ วันนี้เราก็จะมาแชร์วิธีการทำเหล้าบ๊วยแบบญี่ปุ่นกันค่ะ ส่วนประกอบที่สำคัญนะคะ บ๊วยสด หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ น้ำตาลกรวด เจ็ดร้อย กรัม เหล้า หนึ่งจุดแปด ลิตรนะคะ เป็นเหล้าไทยผสมกับโซจูญี่ปุ่นค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เป็นการนำบ๊วยสดมาแช่น้ำล้างน้ำให้สะอาด หลังจากนั้นก็เช็ดให้แห้งนะคะ แล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันแคะเอาขั้วสีดำๆออกค่ะ ตอนนี้ผลบ๊วยที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะไปในขั้นตอนที่สองกันเลยค่ะ ในขั้นตอนที่สองนะคะ เราก็จะนำผลบ๊วยแล้วก็น้ำตาลกรวดนะคะ มาเรียงกันเป็นชั้นๆค่ะ ลงในขวดโหลที่เราเตรียมไว้นะคะ เมื่อเราเรียงผลบ๊วยและน้ำตาลเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเทเหล้าลงโหลกันเลยค่ะ เหล้าที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเหล้าขาว สี่สิบ ดีกรีนะคะ ของไทยค่ะ แล้วก็ผสมกับโซจูญี่ปุ่นนะคะ ยี่สิบห้า ดีกรีค่ะ เทไปตามปริมาตรที่เราต้องการเลยนะคะ เมื่อเทเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ปิดฝาให้สนิทนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็นำไปเก็บไว้ในที่มืดเย็น ซึ่งระยะเวลาในการดองนะคะ ตรงนี้เราก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ หก เดือนค่ะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ ของการดองเหล้าครั้งนี้ก็จะอยู่ท้ายคลิปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ